ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราเป็นตัวแทนของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ก็คือจากศูนย์สมุทรสาครนะคะคุณธรดาสุพัฒน์ วันนี้เราจะกลับมาเยี่ยมสวนองุ่นอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วองุ่นแปลงนี้เราได้ออกรายการไปแล้วหนึ่งครั้ง ทีนี้ตอนที่ออกรายการนั้นนะรู้สึกว่าจะใช้แค่ระยะสุดท้ายแต่อันนี้เจ้าขององุ่นก็ได้ใช้ตั้งแต่ต้นเลย เราก็เลยจะมาดูผลงานและก็จะมาถามเจ้าของสวนองุ่นว่าการใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับองุ่น ได้ผลยังไงดียังไงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหญิงเนาะ
สวัสดีครับครับครับ อืม ครับ
ค่ะ
จ้าวันนี้เราก็มีพอดีมีผู้ช่วยก็คือคุณหญิง
ฉัตรกมลทองนวลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอ่าตอนนี้
ของผมดำรงนิมิตกับลาภชื่อเล่นชื่อแมวครับ
อ่าตอนนี้วันนี้เราจะมาถามพี่แมวละ
ครับ
ว่าตอนนั้นเรามากันครั้งหนึ่งแล้วเนาะองุ่นแปลงนี้แปลงวันนี้เราจะฉายหนังรอบสอง
ครับครับ ครับ
เราจะฉายหนังรอบสองก็คืออยากถามพี่แมวว่า องุ่น ปีนี้พี่แมวเริ่มใช้ของเรายังไง
นี่ปีแรกเริ่มแรกของผม ตัดแต่งกิ่งแล้วแล้วผมจะใช้สูตรหนึ่งบำรุงก่อนอ่าองุ่นของผมนี่ทำร้อยสิบวันผมแต่ง อันนี้เวลา แต่งเริ่มเริ่มฉีดเริ่มให้มันแตกแล้วนะผมก็จะใช้สูตรหนึ่งเลี้ยงปลากับยาที่ปกติที่ผมเคยใช้อยู่ปีนี้ดอกสมบูรณ์ออกมาแล้วใบไม่เป็นโรคครับ
ตอนนี้ขอถามพี่แมวหน่อยไอ้ยาที่พี่แมวเคยใช้อยู่เนี่ยมันลด จำนวนลงไปไหมกับการที่พี่แมวมาใช้นุชฟอร์ไลฟ์กับยาที่พี่แมวผสมอยู่คือส่วนผสม
ก็คือลดไปได้ส่วนหนึ่งอ่าถ้าปกติ ปกติแล้วเราเคยใช้ สมมุติว่าอ่าน้ำหนึ่งตุ่มเราใช้ครึ่งโลนี้ผมจะลดเหลือประมาณสามขีด
ก็เท่ากับลดลดตอนตอนนี้ลดลงมาแล้ว
อ่า ครับครับลดลงมาแล้วเพิ่มตัวสูตรหนึ่งเข้าไปทำให้ดอกสมบูรณ์แล้วโรคไม่มีใบสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ดีครับ
ตอนนี้พี่แมวคิดว่า นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย ปีนี้เริ่มตั้งแต่ต้นมาเนี่ยเป็นที่พอใจของพี่แมวเยอะไหม
เป็นที่พอใจมากครับ
อ่าตอนนี้
ครับครับแล้วนี่ผมก็จะให้ดูมีข้อเปรียบเทียบของผมมีอยู่สองล็อก
ค่ะ
ล็อกแรกนี่ร้อยสิบวันกิ่งร้อยสิบวันแต่งแล้วธรรมชาติหน้านี้ร้อยสิบวันก็จะออก
ค่ะ
อ่านี้เดี๋ยวผมจะลองให้ให้ดูก่อนที่ว่าร้อยสิบวันกับอีกอีกล็อกหนึ่งเก้าสิบวันแต่ผมทำพร้อมกันเลยว่ากิ่งยังเขียวอยู่เนี่ยดูที่ว่าความสมบูรณ์จะออกมาเหมือนกันไหม กิ่งที่ผมทำล็อกนี้คือร้อย ร้อยสิบวันกิ่งจะสมบูรณ์หน่อยการออกช่อออกดอกนี่จะเห็นนี่นี่ผมจะให้ดูที่ที่
ที่ชอบ
ที่ที่ช่อนี่ นี่ดอกสมบูรณ์แล้วยอดไม่มีโรค
ที่ชอบ
อ่าดอกสมบูรณ์ดีแล้วกิ่งหนึ่งบางนี่นี่แกะตาไปแล้ว ถ้ายังไม่แกะตาเนี่ยจะจะออกจะมาเบิ้ลค่อนข้างจะเยอะเนี่ยกิ่งหนึ่งดอกสมบูรณ์มีถึงหกช่อห้าช่อขึ้นไปต่อต่อหนึ่งเคนเนี่ย
แต่ถ้าเนี่ยถามพี่แมวนิดนึงถ้าหากว่าปกติแล้วทุกปีทุกปีที่ผ่านมามันจะขนาดนี้ไหมพี่แมวมัน
เอาออกมาจะ
ออกมา
การสมบูรณ์จะสู้นี้ไม่ได้
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
จะสู้ไม่ได้เนาะ
จะสู้ไม่ได้แล้วดอกออกมาสมบูรณ์ใบจะเลี่ยมสะอาด ลดยาที่ผมเคยใช้อยู่เป็นประจำอ่ะ
อ๋อลดลงไปได้เยอะเลยเนาะ
เออครับครับ
เนี่ยอ๋อเนี่ยถ้าธรรมดาแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็คือออกมาแล้วก็คือเป็นลูกทั้งนั้นเลยนะพี่แมว
ครับครับ ครับครับรอบานอย่างเดียว
แล้วดอกบาน
รอรอบานอย่างเดียว
ก็เท่ากับช่อนี้มีถึงกับหนึ่งสองสาม
ครับ
แล้วรู้สึกว่าจะออกมาอีกนะพี่แมวนะใช่ไหม
ครับครับแล้วนี่นี่ก็ปลดทิ้งไปมั่งแล้วปกติจะออกตรงนี้อีก
สี่ห้า อ๋อธรรมดาที่ที่ตรงนี้ก็คือที่ปลดทิ้งกันไปใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ใช่
เนี่ยที่ปลดทิ้งไปนี่ก็คือ
ครับครับ คือคือ
เราได้ได้แกะทิ้งไปมั่งแล้ว
ครับครับ
นี่คือส่วนที่เอาไว้ใช่ไหม
เอาไว้เอาไว้ครับ
อ๋อ
แล้วค่อนข้างจะเสมอ อันนี้ครับอันนี้ก็กิ่งอายุได้เก้าสิบสองวันที่ปกติแล้วเก้าสิบสองวันกิ่งอ่อนเนี้ยองุ่นจะไม่ค่อยออกช่อออกแล้วจะ ใบจะไม่มันจะเป็นใบอ่อนซะส่วนใหญ่แต่นี้เนี่ยเห็นไหมลักษณะผมตัดแค่ประมาณข้อหนึ่งสองข้อเนี่ยเนี่ยองุ่นจะออกช่อนี่นะเนี่ยผมใช้สูตรหนึ่งฉีดเลี้ยงเรื่อยมาใบก็จะสมบูรณ์จะอ่าเหมือนเหมือนกับร้อยสิบวัน กิ่งกิ่งเก้าสิบวันเนี่ยนะ
ค่ะอันนี้คืออันนี้คือส่วนนี้คือเก้าสิบวันแต่ที่เราผ่านมานั่นคือร้อยสิบวัน
อ่า ครับ ร้อยร้อยสิบวันครับแต่นี้กิ่งเนี่ยกิ่งปกติแล้วที่ถ้าไว้ยาวกว่านี้มันจะเขียวปกติกิ่งเขียวแล้วใบ องุ่นมันจะไม่สมบูรณ์แล้วมันจะดอกไม่ค่อยมีมันจะหลีกหมดเป็นหนวดหมดแต่อันเนี้ยอันเนี้ยแค่ไว้แค่สองข้อมันก็จะออกเนี่ย
แต่ตอนนี้พี่แมวตอนที่ฉีดกี่ครั้งสุดหนึ่ง
อันนี้ฉีดได้ห้าครั้งแล้วครับอ่าใช้หนึ่งถึงสองซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเพอผมจะเลี้ยงทีหน่อยผมทีปกติถ้านานๆฉีดทีใส่ห้าซีซี
แต่เราฉีดถี่เลี้ยงเลี้ยงไปเรื่อยๆเราจะใช้
แต่ถ้าเราเลี้ยง หนึ่ง หนึ่งถึงสองซีซีผสมกับยาฆ่าแมลงหรือยากันราได้ตลอดเลย
แล้วพี่ว่าองุ่นแปลงนี้เป็นยังไงบ้าง
สวยค่ะ
แล้วมีโรคไหมพี่ตั้งแต่พี่มาทำเนี่ย
ไม่มี
อันนี้เขาเรียกทำอะไรมันพี่
อันนี้เขาเรียกแกะตาค่ะ
อ๋ออันนี้แกะตาแกะตาก็คือหมายความว่าอันไหนที่มันมันมากเกินไป หรือว่ายังไงพี่
ไอ้ที่มันไม่มีไม่มีหรือว่ามันมากเกินไปเราก็แกะออก เอาเฉพาะที่ว่าอยู่ได้
จ้ะ ค่ะแต่ว่าโรคไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีค่ะ
แต่แปลงอื่นส่วนมากดกไหมหนูถามพี่หน่อย
ก็ไม่เหมือนอย่างนี้
ไม่เจอดกอย่างนี้ใช่ไหมคะเพิ่งจะเจอแปลงเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะเจ้าของใช้อะไรเนี่ยแปลงเนี้ย
ใช้นุชฟอร์ไลฟ์สูตรหนึ่งครับ
อ๋อใช้นุชฟอร์ไลท์สูตรหนึ่ง
เลี้ยง นะแล้วหลังจากนี้ก็ผมก็จะใช้สูตรสองเพื่อให้ดอกขั้วสมบูรณ์
อันนี้เป็นวิธีที่ตัดอ่าตาออกเนี่ยค่ะ
อันเนี้ย อันนี้คืออันนี้คือไม่มีดอกค่ะ อันเนี้ย
อ๋อไม่มีดอก
อ๋อเราจะตัดทิ้งใช่ไหมคะ
อันนี้คือไม่มีดอก ค่ะใช่ค่ะ
ทิ้งเอาใช่ไหมคะ
อันนี้ที่มีดอกแบบเนี้ยค่ะ เนี่ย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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
อันเนี้ย ค่ะ
อย่างนี้เราจะเก็บเอาไว้ใช่ไหมคะ
เก็บเอาไว้
ค่ะเก็บเอาไว้ค่ะ
แล้วกิ่งหนึ่งนี่จะต้องเก็บไว้เท่าไหร่คะพี่ป้า
ก็ตอนนี้เราก็ยังไม่มั่นใจ เพราะฝนมันเยอะ ถ้ามีหลายกิ่งเราก็จะเอาไว้ก่อน
อ่า
ค่ะ
ถ้าเกิดพอโตหน่อยถ้ามันกลัวเลี้ยงไม่ไหวเราก็เอาออก
อ๋อเอาเอาไปเกลาอ่อนออกอีกทีนึงค่ะแต่ตอนนี้เอาเก็บไว้ก่อน
ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้มันค่ะ
เอาเก็บไว้ให้มันสมบูรณ์ก่อนเต็มที่ก่อนแล้วเราจะมาเกลาอีกทีนึงค่ะอ๋อ
ค่ะ ค่ะ
ดูความแตกต่างกิ่งร้อยสิบวันกับเก้าสิบวันเนี่ยความแตกต่างมันจะไม่ค่อยมีเลยปกติกิ่งเก้าสิบวันนี่กิ่งที่ที่ออกมา กิ่งยังเขียวอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยดอกจะไม่ค่อยสมบูรณ์ค่อนข้างจะหลีกแต่แต่แบบภาษาชาวสวนก็เรียกว่ามันหลีกเป็นหนวดไปเก้าสิบวันนี้ปกติแล้วมันอ่อนมันจะ ทำดอกยากครับแต่นี้เมื่อเมื่อผมใช้สูตรหนึ่ง คือคือผมจะทำวันเดียวกันอันนู้นร้อยสิบวันอันนี้เก้าสิบวันเนี่ยผมจะเลี้ยง
ก็คือก็คือเหมือนกับว่ามันแทบจะล่นระยะเวลาร้อยสิบวันกับเก้าสิบวันนี้ก็ยี่สิบวันแล้วนะ
ก็ครับครับความแตกต่างจะไม่ไม่แตกต่างเลยไม่ไม่แตกต่างเลยการออกดอกการอะไรนี่อ่าจะจะค่อนข้างเสมอกันครับ
ไม่ไม่ไม่แตกต่างเลย ก็เรียกว่าเหมือนกับล่นระยะลงมาได้ตอนนี้ก็เหมือนกับมัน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 เหมือนมันเหมือนมันพร้อมกันเลยเหมือนร้อยสิบวันเหมือนกันเลยแต่ความจริงแล้วแปลงนี้เก้าสิบวัน
ครับครับ ครับ เก้าสิบวัน
แต่แปลงที่เราดูเมื่อกี้นี่คือร้อยสิบวัน
ครับครับคือที่ผมชี้ให้ดูนี่กิ่งยังเขียวซีกหนึ่งเลยแต่เวลาการออกดอกแล้วช่อดอกนี้จะสมบูรณ์พอกันเหมือนกับร้อยสิบวันเลย
อันนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมนะคะ ไว้ดูตอนสองก็คือเมื่อดอก มันบานประมาณปลายปลายเดือน
ครับ
เราจะมาถ่ายทำแล้วก็เอานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ